หากคุณกำลังจะหาเกม Action RPG สักเกม ที่เป็นเกมกราฟิก Pixel Art อย่างเมื่อครั้งอดีต และเกมการต่อสู้แบบ Turn Based ระบบอาชีพและปาร์ตี้ที่น่าสนใจ เราขอเสนอเกม Gale of windoria ซึ่งเกมนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง วันนี้มีอะไรนะ Channel จะรีวิวให้ฟัง เกม Gale of windoria เป็นเกม Action RPG แบบ Turn Based ที่ลงในมือถือ ทั้งบนระบบ iOS และ Android ผ่าน App Store และ Play Store ในเดือนพฤษภาที่ผ่านมา แต่เกมนี้นั้นกำลังจะลงให้ในเครื่อง PlayStation 4 และ PlayStation 5 เกม Gale of windoria เป็นเกมที่ได้บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ เทดาคอชแหล่งกำเนิดของสิ่งมีชีวิตทุกสิ่งได้บิดเบี้ยว จึงเกิดลางสังหรณ์ที่ไม่ดี แผ่ขยายไปทั่วโลก ซึ่งผู้เล่นจะได้รับบทเป็นตัวเอก ชาญ เด็กหนุ่มจากพลเมืองแห่งสายลม ออกเดินทางผจญภัย เพื่อชำระเทดาคอชพร้อมกับเหล่าพันธมิตรหลากหลายสายพันธุ์ เพื่อผจญภัยออกสู่โลกกว้างสุดอัศจรรย์ ซึ่งพาหนะที่จะใช้เดินทางคือยานบีเกิลซึ่งยานนี้สามารถอัปเกรดด้วยชิ้นส่วนต่างๆที่เราหามาได้ ในฉากที่เราออกไปผจญภัย นอกจากการอัปเกรดแล้ว การต่อสู้ในฉากเรายังสามารถนำยานบีเกิลของเราไปช่วยต่อสู้ได้อีกด้วย การออกค้นหาคอชเชอร์ของเราเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้ปาร์ตี้ รวมไปถึง skill การเรียนรู้ต่างๆ จะเพลิดเพลินไปกับโลกที่สร้างสรรค์ด้วยกราฟิก แบบ Pixel Art ในยุค 90 ฟีเจอร์ในเกมคือการอัปเกรดตัวละคร การต่อสู้ผลัดตากันโจมตี dungeon ที่ผสมผสานความสามารถของตัวละคร การรับทักษะและเทคนิคต่างๆ จากการ level up การค้นหาคอชเชอร์เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับปาร์ตี้ ทั้งนี้เกมนี้มีความสนุกและความเพลิดเพลินในการตะลุยด่าน หากคุณชอบเกมระบบ Turn Based RPG หรือเกม JRPG เกมนี้น่าจะทำให้คุณตื่นเต้นได้ไม่ยาก ทั้งนี้ยังย้อนวัยแบบกราฟิกแบบ Pixel Art น่าจะครองใจคุณได้ไม่ยาก และนี่คือทั้งหมดของเกม Gale of windoria ที่มีอะไรนะ Channel นำมาฝากกัน หากคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดแต่ประการใด ก็ผมขออภัยไว้ณโอกาสนี้ รบกวนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ